I love my mommy. I love my mommy. I love my mommy. Yes, I do. ขอให้พ่อคุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงหนูรักแม่นะคะแลวหนูก็ไม่อยากให้แม่ป่วยอะไรเยอะด้วยคะ่ะขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงไม่เจ้าไม่ป่วยค่ะหอนอหนูรออกรักมอแอแม่เมกแม่หนูรักแม่พวกเรารักแม่ค่ะ I love mommy I love my mommy, love my mommy. Happy อันนีน้มา,มาวม่ไหวอันนีน้ก้าสังขะได้สกิดโุก้าสังขะได้สกิด